สวัสดีครับเอ่อชูชาตินะครับ จากร้าน ซี ซี แต่งรถนะครับเอ่อวันนี้มาร่วมงานของ สาม เอ็ม Thank you Dealer ครับผมนะฮะ
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ร้านตั้งอยู่ถนนราชพฤกษ์นะครับ จังหวัดนนทบุรีครับผม
ติดฟิล์มกรองแสง สาม เอ็ม มาแล้วกี่ปีคะ
ประมาณ สิบห้า ปีครับ
ฟิล์ม สาม เอ็ม รุ่นไหนที่เป็นที่นิยมมากที่สุดคะ
ตอนนี้ก็จะเป็น สาม เอ็ม Crystalline นะครับ ที่ร้านติดตั้งอยู่ แล้วก็จะมีของ Ultra Clear ด้วยครับ
นอกจากฟิล์มกรองแสง สาม เอ็ม แล้วที่ร้านมีบริการอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่แล้วเราจะทำแต่ฟิล์มอย่างเดียวครับ เพราะเราถนัดทางด้านนี้นะฮะ เราต้องบอกว่าอาจจะเรียกได้ว่าเป็น specialist ของด้านนี้นะครับ
ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะ
ก็ติดต่อทาง Facebook ก็ได้ครับ ของร้านติดฟิล์มรถยนต์ by ซี ซี Car ครับ จ่ายแพงกว่าทำไมนะครับ by ซี ซี Car ครับ